สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้เราและท่านผู้ชมใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคำถามในรายการก็มาจากคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเองครับ และวันนี้ผู้ที่จะให้เกียรติร่วมพูดคุยและตอบคำถามกับเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งอาจจะสับสนเล็กน้อยนะคุณหมอเขาบอกว่าวันก่อนมีเพื่อนมาชวนทำธุรกิจขายตรง ดิฉันก็เลยตอบเพื่อนไปบอกว่าธุรกิจขายตรงกับดิฉันเนี่ยมันไม่ถูกจริตกัน เพื่อนก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เธอเข้าใจผิด ธุรกิจขายตรงอ่ะกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ฉันมาชวนเธอทำ Giffarine เนี่ย ฉันกำลังจะมาชวนเธอทำธุรกิจเครือข่าย เขาก็เลยอยากจะถามคุณหมอครับ ในใจของเขาเขาไม่ค่อยมีความรู้ เขาเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขายตรงกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันไม่เหมือนกันเหรอครับคุณหมอ
หมอว่าสิ่งที่เป็นปัญหามันคือภาพที่ฝังอยู่ในใจของคุณคนถามอะค่ะ
ครับ
นะคะว่าที่ว่าไม่ชอบขายตรงเนี่ยภาพที่มองคงเป็นภาพที่มองเห็นคนเนี่ยเอาของใส่ตะกร้าแล้วก็ไปตื้อไปบังคับไปยัดเยียดคน
อืม ครับ
และลักษณะแบบนั้นเป็นลักษณะที่เขาไม่ชอบทำและเขาไม่อยากทำรวมถึงไม่อยากจะชวนให้คนมาทำด้วยนะคะ
ครับ
หลังๆวิวัฒนาการของคนเนี่ยมันจะสอดคล้องกับต้องเรียกว่าจริต
ครับ
นะคะหรือว่าสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นความชอบสิ่งที่เป็นความเป็นไปได้สิ่งที่ทำให้คนทำเนี่ยรู้สึกว่าสบายใจ
ครับ ครับ
คำว่าขายตรงยังเป็นคำที่เป็นความหมายอย่างเป็นทางการตามกฎหมายหมายถึงว่าการแนะนำสินค้าผ่านคนกลางคือนักขายตรงนะคะหรือว่าที่ภาษาภาษาทางทางกฎหมายเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ครับ ผู้จำหน่ายอิสระ
ผู้จำหน่ายอิสระนะคะแล้วก็ไปถึงผู้บริโภคแต่ระยะหลังๆเนี่ยแผนธุรกิจเนี่ยเป็นโครงสร้างที่มองว่าตอบโจทย์จริงๆในใจของคนน่ะคนอยากจะเป็นเจ้าของกิจการคนอยากจะทำงานและสร้างหลักสร้างฐานเหมือนบริษัททั่วๆไปว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยบริษัทของตัวเองเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำมาเนี่ยวันหนึ่งเมื่อเราแก่เราอายุมากเนี่ยมันก็สามารถส่งมอบเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้
ครับ ครับ
โครงสร้างนี้ก็ถูกวิวัฒนาการจากการมองดูสำหรับ Giffarine นะคะสำหรับเราเนี่ยเรามองดูธุรกิจค้าปลีกเราเห็นธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเติบโตชั่วรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นรุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานมาถึงรุ่นเหลนแล้วขณะนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรความมั่นคงเนี่ยมันจะต้องมาจากโครงสร้างพิเศษ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมามองว่าโครงสร้างพิเศษนี้เนี่ยมันสามารถเอามาประยุกต์จากค้าปลีกมาสู่ขายตรงได้ก็คือนักขายตรงดั้งเดิมเนี่ยขายอย่างเดียวมีผลประโยชน์จากคนที่เราไปชวนมาทำงานก็อาจจะใครอยากขายเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากคนที่เราไปชวนมาแล้วเขาก็อยากขายของเป็นทอดๆไปกี่ทอดกี่ทอดกี่ทอดไปนะคะแต่ในที่สุดมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นแต่สำหรับ
ครับ
Giffarine เนี่ยเราก็มาออกแบบใหม่ค่ะเป็นแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครในโลกใบนี้ก็คือว่า เราเราคิดว่าคนที่เข้ามาเป็นเจ้าของ Giffarine ก่อน และงานที่ทำเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะขายหรือไม่ขายแต่เป็นงานใช้สินค้าก่อนละนะคะ
อืม
ตัวเองใช้สินค้าแล้วก็ชวนคนน่ะมาใช้สินค้าในฐานะเจ้าของเหมือนกันใครที่เข้ามาอยู่ใน
ครับ
Giffarine สมัคร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทตลอดชีวิต เป็นเจ้าของเหมือนกันหมด แล้วเจ้าของเนี่ยก็เลือกได้
ครับ
ว่าอยากจะซื้อใช้ไปเรื่อยๆ ซึ่งคนที่มาชวนเขาก็จะดูแลให้ บริษัทแม่ก็จะดูแลให้ หรือถ้าอยากจะทำงานเป็นธุรกิจก็สามารถไปเชิญคนต่อๆไป แต่การเชิญคนต่อๆไปใน Giffarine เนี่ยโครงสร้างพิเศษของเราคือไม่ตัดใครจากเครือข่ายเลยนะอาจารย์เอกจะชวนลงไปลึกร้อยชั้นสองร้อยชั้นเวลาห้าปีสิบปียี่สิบปีไม่ตัดเลย
ครับ ครับ
แล้วทุกคนอยู่ได้ตลอดชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นโครงสร้างของเจ้าของซ้อนเจ้าของซ้อนเจ้าของซ้อนเจ้าของอยู่ในเครือข่าย
อืม ครับ
ทีนี้เงินที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเงินจากการใช้สินค้า เป็นเงินจากการใช้สินค้าของคนทั้งเครือข่ายในราคาเดียวกัน
อืม ครับ
ในราคาที่ไม่แพงกว่าห้างร้าน ในคุณภาพที่ดีอย่างแน่นอน แต่เราย้ายเม็ดเงินที่เราจะต้องเสียไปในช่องทางค้าปลีกเนี่ยคืนกลับมาด้วยวิธีการคำนวณค่ะ
ครับ
คำนวณตามความจริงว่าเออถ้าใครดูแลคนมาก ต้องรับผิดชอบคน มีอายุงานนานกว่า มีตำแหน่งสูงกว่า คนนั้นก็เหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่กว่า เพราะว่าเครือข่ายผู้ใช้สินค้าก็จะเป็นเหมือนกับโครงสร้างของมรดกของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าขายตรงกับเครือข่ายเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าตามกฎหมายใช้ภาษาเดียวกันแต่วิธีทำงานในโลกใบนี้มันต่างจากที่คุณเคยเข้าใจโดยสิ้นเชิงแล้ว
ครับ ครับ ซึ่งจะว่าไปคำว่าขายตรงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรา
ค่ะ
เรา เรามีพฤติกรรมการขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แน่นอนว่าเราอาจจะต้องเหนื่อย
เพราะมันไม่มีเครือข่ายเดือนไหนไม่ได้ขาย
ใช่ไหมเพราะมันไม่มีเครือข่าย
เดือนนั้นก็ไม่มีเงินค่ะ
ครับ แต่ซึ่งต่างจากเครือข่ายก็คือการบริโภคสินค้าที่ต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นผลดีต่อทุกๆคนที่อยู่ในเครือข่าย ไม่ว่าเราจะเป็น upline หรือจะเป็น downline ก็ตาม ใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เครือข่ายมันมีความเป็นธรรมชาติเนี่ย เกือบจะแทบจะไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของ ของคนในการใช้ชีวิตทุกวันด้วยซ้ำไป ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่เนื้องานก็คือการ การแนะนำหรือการโค้ชสำหรับผู้ที่ต้องการจะมีรายได้เท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะที่เพื่อนมาชวนทำ Giffarine เนี่ย จะได้เข้าใจว่ามันเป็นความหมายที่แตกต่างจากขายตรงทั่วๆไปยังไงบ้าง
ถ้าสังเกตนะคะคนที่ทำ
ครับ
Giffarine เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่เคยทำขายตรงยี่ห้ออื่นมาก่อนเลย
อืม ครับ
นั่นแสดงให้เห็นว่า Giffarine ตอบโจทย์คนที่ไม่ชอบขายตรงนะคะ แล้วก็อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ขายตรงมาก่อนว่าเขาทำได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาทำได้คนไทยทั้งประเทศก็ทำได้ค่ะ
ครับ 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 เอาละครับ วันนี้ท่านผู้ชมที่ถามคำถามนี้มาคงจะสบายใจแล้วก็แยกแยะได้นะครับระหว่างธุรกิจขายตรง
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine นะครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ ว่าเราจะมีคำถามและคำตอบดีๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้าง วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมพร้อมทั้งคุณหมอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ